สวัสดีครับรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ วันนี้เช้าอ่านหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับอังคารที่ 17 พฤษภาคม 2565 นะครับอ่านแบบรีวิวกัน ขอบคุณหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับ มาเริ่มจากไล่จากข้างบนเลยแล้วกันนะครับทัพไต้ฝุ่นชายหญิง กวาดทองซีเกมนะครับ ทุบสถิตินะครับทีมลมกด วิ่งผลัด 4 คูณ 100 เมตรชายเข้าเส้นชัยทำลาย สถิติซีเกม คว้าเหรียญทองนะเป็นเหรียญที่ 2 ของบิวภูริพลนักวิ่งดาวรุ่ง พุ่งแรงที่สนามกีฬาแห่งชาติ มีดิน กรุงฮานอยเวียดนามครับ สาธารณสุข ลุ้นระทึกเปิดเรียนออนไซต์ย้ำ โรงเรียนทำตาม แผนเผชิญ ยันไม่พบติดเชื้อ ไม่ต้องปิดเรียน ป่วยใหม่ ต่ำกว่าหมื่น 15 วันซ้อน ดับ 40 ราย ภาคใต้ไร้ตายโควิด เปิดเรียนออนไซต์วันนี้สาธารณสุข ย้ำ มาตรการเข้ม ป้องกันโควิดระบาดระบุให้ครูโรงเรียนประเมินตนเอง ตรวจ ATK ทันทีเมื่อมีอาการ อันนี้พาดหัวข่าวใหญ่ครับ แจ้งเอาผิดหมอปลา 4 ข้อหา สำนักพุทธลุยด้วย ให้ อะไรพสจ.พุทธศาสนาจังหวัด สำนักพุทธเขาเรียกสำนักพุทธเนาะ ยโสดำเนินคดีปกป้องศักดิ์ศรีหลวงปู่แสง ร้องปปช.ฟันในอำเภอป่าติ้ว ญาติโยมยังแห่นมัสการ อุปถากชุดใหม่ทำงาน หมอปลาโดนแล้ว ชาวยโสธรแจ้งจับหลัง ลบหลู่หลวงปู่แสง เอาผิด4ข้อหาทั้งพรบคอมใส่ความ สงฆ์ทำให้เสื่อมอ้างยี่ซ่องโจร กับหลวงปู่นายทวีบุตรโพ ผู้ราชการจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมญาติโยมกราบนมัสการและ ถวายภัตตาหารเช้า หลวงปู่แสงญาณวโรวัดป่ารัญญเวศอำเภออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญขณะที่สำนักงานผู้เตรียมดำเนินคดีหมอปลาและพวก ลุงป้อมพลเอกประวิตร ไปเยี่ยม นักวอลเลย์ครับ ร่วมเชียร์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกร่วมเชียร์ทีมวอลเลย์สาวไทยก่อนถึงขอบสนาม ก่อนตบชนะอินโดนีเซีย พร้อมกล่าวชื่นชมให้กำลังใจหลังจบการแข่งขันในศึกกีฬาซีเกม ที่เมืองกวางหนินเวียดนามครับ ขั้วนกหวีดนี่น่าสนใจนะขั้วนกหวีดหันหนุน อัศวินจี้เทคะแนนสู้กับชัชชาติ หน่อยเปิดสุพรรณหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ศึกผู้ว่ากทมโค้งท้าย เดือดขั้วนกหวีดเริ่มสับสน วรวีชวนแฟนคลับรสนาสกลธี เทคะแนนหนุนอัศวินสู้กับชัชชาติอ้างสกัดแผนแลนสไลด์ ตำรวจสั่งล่ามือปืน สำนวนแตงโมเก๋อัยการนนท์ยังไม่มีใครชี้นำคดี อันนี้คุณหญิงสุดารัตน์โอ้โหนี่อันนี้เป็นข่าวใหญ่นะฮะด้านทางการเมืองนะ เปิดตัวหญิงสุดารัตน์ประธานพรรคไทยสร้างไทยเปิดตัวนาย สุพันธ์มงคลสิทธี อดีตประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ของพรรคที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้ค่ะนี่มหาเศรษฐีหมื่นล้านนะ ซินเน็ก ขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ มาดูหน้า2กันนะครับ ลอตเตอรี่เลขท้าย2ตัว06 <laughs> เลขนำหน้า247 736และรางวัลเลขท้าย3ตัว540236บทบรรณาธิการครับพระสงฆ์กับการเมือง มหาเถรสมาคมมีมติห้ามพระสงฆ์ เกี่ยวข้องกับการเมืองก็เป็นกรณีเป็นกรรมาธิการ อนุกรรมาธิการที่ปรึกษากรรมาธิการใน สภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสมาชิก เราดูบรรทัดสุดท้ายแล้วกันนะ เรื่องนี้กรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรเห็นชี้ว่ามตินี้เหมือนกับแยกพระออกจากชาวบ้าน เพราะในคณะกรรมาธิการมีทั้งตัวแทนศาสนาคริสต์อิสลาม การที่มหาเถรสมาคมมีมติเช่นนี้ทำให้เกิดความบั่นทอนซอกกร่อนไม่อาจนำไปสู่เป้าหมายในการแก้ไขปัญหาคณะสงฆ์ ทำให้พระพุทธศาสนาในประเทศไทย ยั่งยืนมั่นคง ได้เลย ที่ผ่านมาพระสงฆ์ขาดวิสัยทัศน์ในมิติด้านสังคมและโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตลอดเวลา ขณะเดียวกันก็ตอบสนองรัฐได้ทุกอย่างหากยังไม่ปรับตัวรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของโลกสมัยใหม่ และสังคมประชาธิปไตยน่าเป็นห่วงในฐานะ ผู้นำด้านศีลธรรมและจิตวิญญาณ 30 ปีพฤษภาธมิฬครับที่มา ของนายกจากสสครับอีกไม่กี่วันนี้นะครับเนี่ยพรุ่ง วันนี้ล่ะสิ วันนี้ล่ะ17เนี่ยเมื่อ30 ปีที่แล้วครับ ครบรอบ30 ปีเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ 2535 ที่เกิดการปราบปรามประชาชนออกมาชุมนุมต่อต้านรัฐบาลโดยกำลังทหาร และกระสุนจริงเริ่มนองเรื่องแต่ 17 พฤษภาคมต่อเนื่องไปอีก 3 วัน ก่อนลงเอยด้วยการประกาศลาออกของสุจินดาคราประยูรนายกรัฐมนตรีผู้เป็นชนวน ในวันที่ 24 พฤษภาคมนี่ฮะ ต้นเหตุของปัญหามาจากการรัฐประหาร 23 กุมภาพันธ์ 2534 ล้มรัฐบาลชาติชายชุนวัน ที่มาจากการเลือกตั้งด้วยข้ออ้างสูตรโกงกินตาม สูตรสำเร็จของการล้มประชาธิปไตย แต่ในการเลือกตั้งปี 2535 และสุจินดาเข้ามาเป็นนายกจึงเกิดกระแสต่อต้านการก้าวหน้าของผู้นำรัฐประหาร จนกลายเป็นการชุมนุมขับไล่ก่อนจะนองเลือด มีประชาชนสูญเสียชีวิตเลือดเนื้อเป็นจำนวนมาก สิ่งสำคัญที่เป็นผลจากการต่อสู้ของประชาชนพฤษภาทมิฬคือการเรียกร้องให้นายกต้องมาจากสส ที่ผ่านการเลือกตั้ง ท่านต้องเขียนในรัฐธรรมนูญตั้งแต่ นั้นมาเพื่อไม่มีช่องโหว่ทหารสมาแทรกแซงการเมืองได้อีก ผลพวงของปี 2535 ครับ อีกอย่างด้วยมติครม.อันนำปัญญาชนเข้ามาคลี่คลายคือการเลิกอำนาจของทหาร ในฐานะกองกำลังรักษาพระนครไม่ให้เขามีอำนาจ เข้ามาในการควบคุมการชุมนุมประท้วงของประชาชนอีก ต้องใช้เฉพาะตำรวจปราบจลาจล พร้อมจัดซื้ออุปกรณ์เต็มรูปแบบไม่ใช้อาวุธจริงและป้องกันไม่ให้ปราบปรามประชาชนแต่อีก10 ปี ปราบปรามประชาชนด้วยกระสุนจริงแต่18 ปีต่อมา คือปี 2553 กลับมีการใช้ ทหารพร้อมกระสุนจริงทำลาย สลายม็อบเสื้อแดงจนตายไป 99 ศพ โดยข้ออ้างว่ามีชายชุดดำปะปนอยู่ในม็อบเสื้อแดง แต่ถูกกระสุนจริงตายร้อยร่วมร้อย นั้นไม่มีรายไหนที่ไม่มีปืนไม่มีผู้ก่อการร้ายแม้แต่ศพเดียว ประวัติศาสตร์พฤษภา 2535 ก็ต้องมี พฤษภา 253 ควบคู่ไปด้วยเพราะ2เหตุการณ์ที่รัฐบาลใช้กระสุนจริง เข้าสลายม็อบจนนองเลือด ทั้งที่มีการสรุปบทเรียนในปี 35 ไปแล้วมีมาตรการต่างๆออกมาป้องกันกับซ้ำ รอยเลือดอีก ไม่เท่านั้นเจตนาของวีรชนพฤษภา 2535 อีกอย่างที่ถูกลบล้าง คือรัฐธรรมนูญปี 2560 ที่ร่างในยุคคสช.ได้ปฏิเสธกติกานายกต้องมาจากผ่านจากการเลือกตั้งจากประชาชนเท่านั้น โดยทีแรกจะเปิดให้คนนอกเหมือนในอดีตปี 2535 โดยอ้างว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วควรเขียนเปิดกว้างให้บ้านเมืองมีทางออก ต่อมาปรับแค่วิธีกำหนดชื่อเข้าไปในแคนดิเดตนายก ของพรรคการเมืองล่วงหน้าแต่ไม่จำเป็น ต้องเป็นสสแถมยังเพิ่ม 250 สวร่วมโหวตนายกอีก เป็นรัฐธรรมนูญที่มีไม่ใช่ประชาธิปไตยแท้จริงทั้งที่วีรชน 2535 ต่อสู้ มาได้จนนายก ประชาธิปไตยเต็มเปี่ยม นี่ก็เป็นบรรยากาศหาเสียง นายกพัทยานะครับ คันนายาว สุดารัตน์ช่วยไทยสร้างไทยหาเสียงสกลธีพื้นที่สวนหลวงอัศวินปราศัย PTT PPT พระราม2บางขุนเทียนเพชรกรุณพล ช่วยสกบางขุนเทียน มาหน้า7เลยนะครับอันนี้น่าสนใจมากฮอตเลย ปมรัฐประหารจากวิโรจน์ ลักขณาอดิศร มายังสกลธีโอ้โหอันนี้เข้มมาก สถานการณ์ของสกลธี ภัททิยกุลกำลังจะกลายเป็น Talk of the Town จากสถานการณ์เป็นคำถามที่ว่าหากมีการรัฐประหารแล้ว ท่านดำรงตำแหน่งผู้ว่ากทมจะเผชิญกับสถานการณ์อย่างไร ถามว่า คำถามว่าด้วยรัฐประหารก็มากด้วยความแหลมคมอยู่แล้ว แต่นี่คือคู่ battle ที่ The Standard จัดให้สกลธี กับวิโรจน์จากพรรคก้าวไกลความร้อนแรงทะลุขึ้น ขั้นดุเดือดเลือดพล่าน เพราะหากมองสภาพความเป็นจริง นายสกลธีก็เข้าใจคำตอบที่ ออกมานั่นก็เพราะนายสกลธี ภัททิยกุลเป็นบุตรพลเอกวินัย ภัททิยกุลซึ่งดำรงตำแหน่งเลขาธิการคมช.อันมาจากการรัฐประหารเดือน กันยายน 2549 ก็เพราะนายสกลธี เป็นกปปส.นั่นก็เพราะหลังรัฐประหารเดือน พฤษภาคม 257 นายสกลธีได้รางวัลเป็นรองผู้ว่ากทม.และร่วมก่อตั้ง พรรคพลังประชารัฐคำตอบกรณีรัฐประหารจึงเหมือนน้ำท่วมปาก จึงเหมือนกับผีซ้ำด้ามพลอยเมื่อต้องเผชิญคู่ต่อกรเป็นนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร พื้นฐานของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรมิได้อยู่ที่เป็นขุนพลสำคัญของพรรคอนาคตใหม่แต่เนื่องต่อเนื่องมายังพรรคก้าวไกลหากยังร่วมเข้า ในสถานการณ์เดือนพฤษภาคม 253 รับรู้ความเลวร้ายของรัฐประหารตั้งแต่ เดือนกันยายน 2549 ต่อเนื่องมารัฐประหาร 2557 นะครับพฤษภาคม 2557 จึงกระหน่ำต่อรัฐประหารอย่างถึงลูกถึงคน ผลว่าถามว่าผลของการ battle ทำให้สถานการณ์การเมืองเป็นไปหรือไม่โดย พื้นฐานแฟนใครก็แฟนมันอยู่แล้ว สถานะพื้นฐานคะแนนนิยม วิโรจน์ ลักขณาอดิศรเหนือกว่าสกลธีอยู่แล้วแต่ภาพ ของนายสกลธี ภัททิยกุลก็ยิ่งแจ่มชัดในความมั่นคง อันนี้รักษาการ อธิการบดีมหาลัย ศิลปากรพสดรวันชัยสุทธนันท์ ของคนเก่าเนี่ยไปถ่ายรูปแอร์โฮสเตสเข้า หลุดเลย โอ้ท่านเป็นเภสัชกรเนาะ ท่านเป็นเภสัชกร โอเคครับไปต่อครับแฟนรายการ อันนี้ก็10เนี่ยทำไมมันหนุนอัศวินไหนดูสิ ไทยรักษาชาติ ไม่ใช่ดิไทยสร้างไทยเปิดตัวสุพรรณ หัวหน้าทีมเศรษฐกิจโอ้ เตรียมแข่งอุ้งอิง พร้อมแข่งอุ้งอิง คุณสุดารัตน์ สร้างอนาคตไทยส่วนเพื่อไทย พรรคนายธันวาไกรฤกษ์รอง โฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยกล่าวกรณีสมคิดเชื้อคงโพสต์พาดพิงถามสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ขอแนะนำให้สมคิดใช้ Google ดูว่ารัฐบาลไทยประสบความสำเร็จในการ บริหารเศรษฐกิจจนเป็นที่ยอมรับใครเป็นรัฐมนตรีคลังในขณะนั้นหากนายสมคิด อยากสร้างชื่อตนเองก็ควรเป็นที่รู้จักควรทำการงานให้ดี ไม่ใช่เอาเวลามานั่งดิสเครดิต ป้อมชู นายกขัดเจตนา พฤษภา35ก้าวไกลชี้ทางตันการเมือง สว สมชายแสวงการสวเลขานุการกรรมาธิการวุฒิ หรือวิปเปิดเผยว่านายวิสุทธิ์ ศรีสุพรรณสว ได้แจ้ง ทางไลน์เพื่อนสวลาออกนะครับคนลาออกจากประธานวุฒิสวยันสูตรหารร้อยโอกาสพลิก ชี้สกัดพรรคเล็กเขตเจตนารัฐธรรมนูญ จตุพรไม่ขัดอุ๊งอิ๊งเชิญเสื้อแดง ชี้ทางแก้3ป.ต้องออกไป อาจารย์ปริญญาจี้ปิดสวิตช์สส แนะแบนพรรคการเมืองชูเผด็จการ กกต.ยันหาเสียงโค้งท้ายยังราบรื่น ก้าวไกลโพสต์ค้านรถไฟฟ้าสีเขียว หมอระวีปลุกโหวตคว่ำชัชชาติชวนแฟนลัสนา สกลธีหนุนอัศวิน สกลธีไม่หวั่นถูกตีปมกปปส.พลังประชารัฐปราศรัยใหญ่เย็นวันนี้นะครับ ที่ลานคนเมืองกรุงเทพสก.อันนี้อะไร30 ปีพฤษภาทมิฬ เครือข่ายรามแห่งเพื่อประชาธิปไตยจัดงาน30 ปีพฤษภาทมิฬ 2035 อุทิศส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิต และจำหน่ายหนังสือเกี่ยวกับประชาธิปไตยและเสวนารัฐธรรมนูญมาจากประชาชนที่อาคารศิลปะมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับกรุงเทพเมื่อวานนี้ ขอบคุณหนังสือพิมพ์ข่าวสดขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ด้วยนะครับ ฝากแชร์ใน LINE และก็ใน Facebook Group ครับสวัสดีครับ